สวัสดีค่ะ พบกับขับขี่ปลอดภัย DLT 101
ปัจจุบันนะคะในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยกำลังประสบภัยอันตรายจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างมากนะคะโดยเฉพาะด้านระบบทางเดินหายใจและปอดของเราค่ะ
ค่ะสำหรับสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 นะคะมาจากหลายสาเหตุค่ะเช่นการเผาไหม้ไฟป่านะคะแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญนะคะได้แก่การเผาไหม้จากท่อไอเสียของรถค่ะ ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทางสำนักงานมีมาตรการตรวจวัดควันดำในพื้นที่ที่รับผิดชอบอยู่เสมอโดยใช้เกณฑ์การตรวจวัดควันดำจากท่อไอเสียตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยตรวจวัดค่าควันดำด้วยระบบความทึบแสงไม่เกิน 30% ตรวจวัดค่าควันดำด้วยระบบกระดาษกรองไม่เกิน 40% หากพบค่าควันดำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจะมีโทษเปรียบเทียบปรับ 5,000 บาทและพ่นเครื่องหมายห้ามใช้ค่ะ
ทั้งนี้เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมรณรงค์ขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านหมั่นตรวจเช็คและซ่อมเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่เสมอได้แก่เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงตามระยะเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเครื่องตามระยะเวลา ปรับตั้งปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ตั้งจังหวะฉีดเชื้อเพลิงให้ถูกต้องตรวจเช็คและปรับตั้งหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เป็นละอองและมีแรงดันเป็นต้นค่ะ